สวัสดีค่ะ วันนี้พามาบ้านช้างเมืองสุรินทร์นะคะ ใครรู้จักบ้างเอ่ย คือน้ำท่วมเยอะมากพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเลย น้ำท่วมเขาเพิ่นแหมคะเจ้า คือนี่มีแต่ทงนาเบิดเลยเด้ แล้ววันนี้น้ำมันมาท่วมอ่ะ คือฝั่งนู้นคนเยอะมาก วุ้นเลยต้องมาจอดตรงนี้นะคะ รถดับ รถวุ้นต่ำแล้วตีขับเข้ามา มาเจอตรงน้ำลึกอะพี่น้อง แล้วขับรถบ่ไปเลย น้ำเข้าท่อไอเสีย ก็เลยขึ้นมาจอดอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งข้างในอ่ะ โอ้ คนหลายแฮง เดี๋ยววุ้นว่าสิย่างไปอยู่ เดี๋ยววุ้นทำใจก่อน วุ้นย้าน เกาหลีหนาวมากๆ ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เดี๋ยววุ้นจะพาเดินไปดูน้ำกัน เดี๋ยวใจแป๊บหนึ่ง มันน่ากลัวมาก มาเด้อ FC วุ้นเส้นสิพาไปเล่นน้ำ เดี๋ยวหื้อขากางเกงก่อน หื้อขากางเกงก่อนเด้อพี่น้อง น้ำมันหลาย เดี๋ยววุ้นต้องไปเอาร่มข้างหลังนะคะ เดี๋ยวปิดเพลงก่อน ตีเล็กเปิดเพลงทิ้งไว้ เพลงตีเล็กอยู่ไหนอะ ที่อำเภอไหนคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านช้างเลยอ่ะตัวเอง เว้ย ทำไมมันลึกจัง ทุกคนมันลึกมาก โอ้ย วุ้นไม่กล้าลงอ่ะ อุ้ย ดูว่ะ เกือบเคียงหัวเข่าอ่ะ อ้าว เปียก ผู้บ่าวมาล้างรถด้วยทุกคน เดี๋ยวไปแซวผู้บ่าวกัน เดี๋ยวหมุนกล้องก่อน สวัสดีค่ะ ใส่หมวกก่อน อุ้ย ดูรถมาว่ะ อุ้ยกลัวน้ำอ่ะ อ้าวเปียก <laughs> ไม่รอดว้ายเปียกหมดเลย คนวุ้นเปียกหมดแล้ว เห็นวุ้นไหม เดี๋ยววุ้นเอาร่มก่อน ว้าวปะไปกันเดี๋ยวไปหาตีเล็ก ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แน็ก มารับหน่อย <laughs> แน็กมาเอาขากางเกงขึ้นให้หน่อยเปียกหมดแล้ว แน็กโทรศัพท์จะเปียก
เนี่ยกูเดี๋ยวมานำ
นี่เอาขากางเกงแม่ขึ้น
โอ้ย
แผนกพันขากางเกงวิยาวขึ้นสูงปะนันรูปบอกอันนี้แหมเอาลงอีกเอาลงให้มันเพียงน้ำขาแม่จะดำ พอ
นั่นฝึกวิชาเรียนถึงหนาวมากเลย
แน็ก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอ๊ย แน็กอยู่ดีๆเด้อคุณมาแล้ว มันเป็นคลื่นนะคะทุกคน ใช่เลย เสียงกับคนเป็นตาหักเนาะขอบคุณค่ะเนี่ยมันปกติ
อีหยังนะหมดอีหยังนะแม่
มันเป็นทุ่งนานะคะ
แม่ว่าอย่างอะขอบคุณอย่างอะ
เนี่ยดูพารวย
ลง
ทอไอเสียแบบ เดี๋ยวจะพาไปดูเสียนุล้างรถกับทีมงานแต่ว่าน้ำมันลึกมากทุกคน บ่ได้อ่านคอมเมนต์ไผยาวาเด้อ อยากดูหน้าวุ้นไหมหรืออยากดูน้ำ
ได้แม่ว่าแม่จะลงมา
ก็อยากมาเล่นอยากมาถ่ายเนาะ <laughs> บนหาเรายางลุยน้ำมาแต่สายตา โอ้ยกลัวระบาดเลย หมวกพี่หมวกแม่จะไปแล้วเนี่ยแน็ก <laughs> หมวกเดียวอุ้ยหมวกนี่แม่
เอง หรือเปล่า
อุ้ยน้ำแรงมากเนี่ยค่ะนี่คือเป็นทุ่งนาหมดเลยนะคะตรงที่วุ้นยืนจะเป็นลาดยางนะคะเนี่ยเอาปิดดีๆนะแม่กลัวมันหลุด
ล้นเหรอล้นกับ
แล้วเขาก็จะมีเชือก พาแฟนไปเล่นน้ำก่อนมาจ้ามาใครอยู่พิกัดนี้ <laughs> นี่น้องแน็ก <laughs> ดูน้องแน็กเล่นน้ำ
เฮ้ยมันลอยว่าไดวะ เฮ็ดเหมือนอันนั้นน่ะมันลอยได้ ก็ว่าลอยได้มันเดิม มันต้องมากกูนี่
ลมแรงมากเลยค่ะ จีน่า เอาไอ้แน็กไปเล่นน้ำเนี่ยแล้ว
เจ็บ
เจ๊เปียก็มานะคะเจ๊เปียมาล้างรถ
แม่ก็เป็นหลุมเข้ม นั่งก่อน เออเด้อ
ช่วยดันคอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะจะได้มีคนเข้ามาดูเยอะๆ
อย่าเรียกผมนะ
อุ้ยตรงนี้ลึกสุดเลยเด้อ
เนี่ย
ลูก
เอาตรงก็เป็นจังซั่นบัดนี้
คันห้าส่งเขารุดไปน้ำน้ำดิมันหัวส่งให้แน่ <laughs> เขาไล่สดอยู่
เบิ่งครับส่ง
เบิ่งตีเล็กพี่น้อง
เจ้าหน้าที่
มานี้
ตีเล็กมัดหัวส่งมันมัดบ่ได้มันเป็นแบบธรรมดา
เอาเราบอกให้มาเฮ็ดหยังซั่น
มันเคยมัดได้ตี
ไปซั่นน่ะ คือบ่ม่วนส่งขึ้น
ม้วนแล้วน้ำมันเอาลง
คนเบิ่งหลายปานใด
บอกน้องเอซี่เนี่ย
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
บ่มีหยังเว้าหรอกครับเบิ่งอย่างเดียวครับ
<laughs> นู่นเห็นไหมเห็นไหมเขาขายของ
ไปจวด
น้ำเราจัง
หยังก่อน
<laughs> น้ำเขาหมูดังนอแนกหัวหล่อ
นี่เราแรกที่กันเนี่ย
นี่ค่ะ ทีมงานล้างรถนะคะ
ไม่อยากลอยได้เหมือนพระเสาหลิงอ่ะ โดดลงมาจาก
พูดยางมากไก่เหรอดิบัดนี้
ไอ้นู้นเราคือเปื้อนพี่นางไอ้นู้นเราเปื้อนเนี่ยเฮ็ดจังได
แล้วว่ามีหมองสิเปื้อนแล้ว ถือโฮมให้แม่ได้แป๊บนึง
มันเมืองกี่
ตอนนี้คนดู เอาเนี่ย
เท่เหรอ
เบิ่งมันตะกังโฮมเด่นนะเอามาให้แม่แม่ฮ้อน
เข้าไป
โอ้ยนั่น เสียงตกใจเบิดว่าแต่สมัครน้ำ เสียงปันการ์ตูน
ลอยลอยลอย มาลอย
เดี๋ยววุ้นจะซูมให้ดูนะคะ นู่นค่ะฝั่งนู้น
แม่เบิ้งมึงนั่งพ่อ แม่ แม่ แม่เบิ้งมึงนั่งพ่อ
เดี๋ยวไม่วางหัวแล้ว
เดี๋ยวซูมให้ดูตรงนู้นจะเป็นร้านค้านะคะ
ว่ายน้ำอยู่
จัดผลงานเพลงเนี่ย
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอ้ ซูมไม่ได้เอาละ เสียงปานการ์ตูน <laughs> เอาแม่นหยังนั่นโปรดระวังมาสั่นพี่น้อง <laughs> วังตีเล็ก
พ่ออันตราย
นี่นะมองอยู่ดี
ชายคนนี้เคยเป็นว่าจะเขาถูกบำบัด เออเอา
เพื่อนน่ะเล่นฮอดมือแรงวันนี้ไปฮอดบ้านวันนี้ไข่แตกวันนี้
ปากน้ำอ้อยทันแล้ว
ตัด
ไม่ได้หนู
ว้าว น้ำท่วมที่ไหน ที่ไหนตี
เหยียบไม่
นี่อ่านนี่อ่าน
อบตกระโพ
ท่าตูมสุรินทร์หมู่บ้านช้าง
อยู่หมู่บ้านช้างค่ะท่าตูมสุรินทร์ค่ะ
เดี๋ยวทางก็มาที
บ่ท่าตูม
เนี่ยเป็นทุ่งนานะคะ
แข่งกันไหมแข่งกันไหม
ไม่ใช่ทะเลนะคะแต่ว่าน้ำท่วมหมดเลย
แข่งกันไหม แข่ง คือดัก
เปียกเบิดเหรอพี่น้อง ลูกน้องว่าสันว่า เออ ลูกน้องอ่ะ เป็นไหน เป็นตาเย็นดีเนาะเย็นอยู่จ้าแต่ว่าหลัง แหน่เฮ็ดหยังจั่งซั้น <laughs>
ปกติมันต้องลอยน้ำ
น้ำมันบ่ลึกเนาะ
นั่ง
บ่ต้องไปหาเที่ยวทะเลเลยพี่น้องน้ำท่วมเล่นอยู่ซี้แหละทางพู้นผู้สาวหลายแต่ว่าบ่กล้าไปดอกบ่รู้จัก เดี๋ยววุ้นจะเดินกลับรถ
เออ ฟังพูด
เดี๋ยววุ้นจะเดินกลับรถนะคะ น้ำมันแรงวุ้นกลัว คนดูไปไหนหมด
ลงน้ำเลยเหรอ
แม่ในข้าเปี้ยนกลับรถกันเด้อ แม่ในข้าเปี้ยนไปกลับรถกันเด้อ
เอาแฟนไปไหนน่ะแน่อย่าแลมมาสิพัดลมตกน้ำ
ไปงานงู
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครต้องขออภัยด้วยนะคะ ข่อยเทิงย่างข่อยเทิงอ่านลางเทื่อข่อยบ่เห็นขอโทษด้วยจ้า ตอนนี้วุ้นกำลังจะเดินไปที่รถน้ำมันแรงมาก ไม่กล้าเดินแรง เดี๋ยวจะไปขึ้นรถละ แนมเบิ่งน้ำหลายลายตาดิ สาย24ตอนนี้เป็นอย่างไร อันใดน้อสาย24น้อ พรุ่งนี้เรามีนัดกันที่ บุญกฐินนะคะ แกให้กินน้ำแน่อันนั้นน่ะ
หยัง
ไหลเห็นบ่เป็นหยังข่อยคือบ่อยาก ทำไมไม่อยากไลฟ์สดไลฟ์แล้วก็มีปัญหาแบบนี้แหละอ่านคอมเมนต์ไม่ทันก็โดนว่า ไม่อยากเปิดไม่อยากไลฟ์ละ เมื่อยนำ FC บ่เข้าใจ
แม่ไปไหนแม่จะกลับรถเหรอ
บ่ได้ด่าไผเด้
มึงกี่คน
หือ
มึงกี่คน
64
หลายจัง แม่กลับรถนะ
เจ้าแม่นไผเจ้าคือกวนตีนนะ <chuckles>
ฮะ ไปไทยเหรอ อ่ะเอาปะ เอาไหม
หวานบ่
ตุ่ม
ขับไปอีกตรงนึงน้ำท่วมตรงนี้เลย ท่อไอเสียไอ้นี่เลย เดี๋ยววุ้นเก็บร่มก่อนเดี๋ยววุ้นพาเข้ารถ ไปจ้า แดดฮ้อน ขึ้นรถก่อน แต่ว่ามันเปียกเนี่ย มันเปียกทำยังไงทุกคน เดี๋ยววุ้นขอเอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยเด้อ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์วางไว้ก่อน เดี๋ยววุ้นเปลี่ยนกางเกงก่อน เกงมันเปียก อ๋อ ทำไมมันกลับกล้องไม่ได้ อ๋อ มันคือกลับกล้องบ่ได้พี่น้อง มันกลับกล้องไม่ได้ทำไงคะทุกคน เออ นี่กลับได้ละ บิดน้ำออกจากกางเกงก่อน เปียกเบิดเลย